กราบสวัสดีครับผม คิวแซ่บเมนูมื้อนี้ ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นแล้วก็ แคบหมูครับ ใส่ฮอดมือใส่ฮอดส้อมหมดเด้เนี่ย นี่ อืมอืม อืม ตำบักหุ่งตำเองเด้อบ่ได้ซื้อ อีแม่เลาตำ อืม เสียดาย บ่มีหมูทอดไก่ทอดเนาะ อืมอืม ใส่ฮอดมือใส่ฮอดส้อมหมดแล้วเนี่ยแซ่บครับ โอเค อืม อืม สุดเท่านั้นครับ นี่ อืม อืม โอ้ย บัด แซ่บคักแซ่บแน่เลยโอ้ยมีจานรองก็บ่ใส่เนาะ ข้อยก็ได้ นี่มีจานรองอยู่ อืม อืม รสตำแซ่บเว้ย ตำแบบลาวๆเนาะ แต่ว่าบ่ได้ใส่อั่น ปูเค็ม ญ้อนว่าบ่มีปู อืม วิธีกินเนาะ กินแบบแซ่บๆเลย พันไปเลยครับนี่พันจั่งซี้เลย ซุมเจ้า สิแซ่บครับ โอ้โฮ ติดใส่ตาเจ้าของเนาะ นี่จั่งซี้ครับ แล้วก็ใส่เลยบัดนี้ อืม อืม หมูทอดไก่ทอดเนาะ อืม นี่ก็ตำบักหุ่งนี่แซ่บเด้อ ข้าวเหนียวร้อนแต่ว่ามื้อนี้บ่มี บ่ได้ทอด หมูบ่ได้ทอด ไก่บ่ได้ทอด กินกับแคบหมูไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเทื่อหน้าจั่งจัด นี่ครับ ผมเป็นคนมักกินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นหลาย เนี่ย ใส่เข้าไปจั่งซี้เลย บ่มักกินแบบว่าเป็นตำซั่ว ก็ใส่เข้าไปคลุกจั่งซี้เลยครับ เนี่ย อืม ปุ้นใหม่ๆเลยครับ คนบ้านบ้านก็กินบ้านบ้านจั่งซี้ล่ะครับ กินหรูแหน่ แต่บ่ดู๋เนาะ ไปอยู่ไสก็บ่มีหยังแซ่บเท่าตำบักหุ่งบ้านเราแหล้ว แม่นบ่ ซุมเจ้าว่า ตำบักหุ่งบ้านเรานี่คือที่สุดแล้วเนาะ หาซื้อยาก มันหาซื้อยากนำบ้านเนี่ย เราก็เฮ็ดกินเองนั่นตั่ว นี่ ใส่สองเลย อืม เอ้า มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับ รายการใหม่ผม รายการนี้ รายการคิวแซ่บ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ ว่าคลิปต่อไปผมสิเฮ็ดอิหยังมาสู่ซุมเจ้ากิน ผมก็อยากเฮ็ดอยู่เด้ออาหาร แต่ว่าผมเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าอันนี้แม่ผมเฮ็ด อ่ะ ฝากกดติดตามไว้ครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม